ย่อยแน่ย่อยแน่ย่อยยะแน่ก่อน โอ้ยย่อยเมื่อเรียบัดนี้เมื่อไงปิดดาวไข่ตำรวจมันปิด ยาเบือนไกติดเครื่องยาจิกาแจ้งคดีเอ้ก่อน ไปแจ้งคดีเมื่อยา <laughs> ยาถึกมึงยับอืม เจ้อก็จวดเมื่อก็แต่อึดแต่ยากยับปะกนเท่ายอดปะกนเท่าโนแต่งน้ำเมื่อแน่ยะฮะ ยะย่างเนี่ยแต่งอนี่ก็รู้ตียายกุดกลวงรุ่มเอกอน รู้กุดรุ่มก็แต่งน้ำเมื่อต่อยอนะยะ ตีไม่ล่วงก็จับตียาอุ่น เออตีไม่ล่วงก็จับตียาอุ่นก็แต่น้ำเมื่อต่อยอยะ หุยตีไม่ล่วงกันดบตนอยาอุ่น ตีไม่ล่วงกันดบตนอยาเออ แล้วก็แต่งเมื่อตำบ่ หุยตีไม่ล่วงก็เทยกลยาเคลื่อน เออตีไม่ล่วงก็เทยกลยาเอ้ยเบาเบายะเมื่อน้ำมือเอตีไม่ล่วงก็จับตียานี่หุยตีตำบ่ไม่ปลาเด้
อือ
ตีไม่ปลากันดบตนอยา หุยตีไม่ล่วงเด้สนะ ก็ก็เทยกลยาเอเออมันจดเมื่อก็อาตีสามล่วงมันก็จะไว้เทยกลยา
เฮ้ยเด้อ
ตีก็เทยกลนี่มันตียาเทยบเด้ เอ้ยถ้าเทยเรียงดาดนี่จะอันเรียงจับนอจับนอเมื่อ เฮ้เฮ้ยามอันจับดอกยาไงเล่าอันก้นยังซื่อๆเอ๊ะอันมันจับคักปะคักเลย วันไหนเมื่ออาคายตำรวจหมอยะเนี่ยเอยะจอพื้นนอดิเอ ดูดูดูบจอเมื่อเลยยะดักจับบ้านไหนแบดพื้นนอปพ่นดันขายตำรวจจับกุดคุก จับยาคุณเนื้อซะก่อนจะจับก็จับคันดักล่วงก็อานากนยอยับนะ เฮ้ยเด็ก คันดักลวงคุกอากนยอยับยาจะกุดปลอเลยนะจุดเดอันเรียงยับยับแล้วก็คัก มันก็สมา
ยามแรงค่ำลงไปลักไก่ เอาตัวใหญ่ๆจับใส่ถุงไปต้มกิน เลี้ยวไปเลี้ยวมาบ่เห็นไผเลยเอาตัวใหญ่ใส่ภรรยาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเห็นเจ้ามันริงกลิง สาวมาหังเกอาแฮอะมองยอเซมองดานองวัดกะนินกะในเกมืออาไข่มอบอันวงดนตรีเกมืออาเอียกอันเจ้าภาพเบอร์ลอยเกมือเอาเอียกอันเจ้าภาพเบอร์สาวมาห่างแกอะเงลงดอสกอลงยีรอาเฮลจองรองยงตาองยองฮับโทรศัพท์กายยอยอก่อนสอโยโย ตายมือกลางเห็นนางมือโบก บาอายัดกนลาโลกย้อนมือโบกอำยูรเด รอนยามบามงมัดลงกลงลามากิเน โยกีไตอำบันเด ย้อนมือเกลบกลกบกลกบกยงบกมาแม่ได้เพลงรวยเพลงยงแม่ได้